สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับผม มื้อนี้ก็ บ่มีหยังครับผม <laughs> พามา เบิ่งรอกครับผม บ่ได้ไป มื้อนี้วันอาทิตย์ก็ บ่ได้ออกหมายดอกครับผม รอก แตกครับผม รอกตัวโปรดครับ ไดว่าครับสลามันดูว่า นี่ครับ Made in Thailand ครับ นี่ครับผมแตกครับ เรียบร้อย ผม <coughs> ปั่นจักรยานไปครับผม ปั่นจักรยานมาสิไป ไปซิดเบ็ดครับ คันเบ็ดเป็นคันสี่ท่อนครับผม ต่อคันสี่ท่อนต่อครับพกง่ายครับ ผมต่อสี่ท่อนครับ วันนี้ก็ปั่นจักรยานครับ มือถือครับ ปั่นจักรยานไป จักรยานตกหลุมมากระแทกครับ ตัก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 กะ หลุดครับ แทกตักตักตัก ผมจับอยู่ช่วงส่วนข้างบนครับ ช่วงต่อนี่อยู่ข้างล่างครับ กระแทก ตั้งตั้งตั้งครับ หลุดโบกครับ หลุด ตกลง ตกลงแต่ว่า เสือกนี่ ตัวได้นี่ ค่าครับ แต่โบกตกลงได้ค่าครับ ตกลงมาก็อยู่ข้างล่าง ห้อยแขนนะครับ ขี่จักรยานไป พอดีก็ หลุดแล้วก็ตกจังหวะก็เลยเออเออเออครับ จักรยานก็วันครับ นี่ก็ไปเข่าครับ ล้อหน้าครับผม เข่า วันไปเข่าล้อหน้าล้อหน้ากับปั้นถุยเข่ากับ ตัวโชคครับ แตกครับผม พอมาดึกอะ ครับ ปั้นถุยตัวนี้ครับผม ที่แรกก็บ่รู้ว่าเป็นหยังก็คือว่าสีถลอกซื่อๆว่า บ่เป็นหยังดอก ก็เลยเอาไปดึกดูครับ ดึกผิดปกติครับ ตีไปผิดปกติ เอ้า เป็นบ่ออก เป็นบ่นั่น ปรับได้ก็ปรับ ไปก็ไปบ่นั่นบ่นี่ครับ พอ ก็ได้ถอดมาเบิ่งข้างในครับ ข้างในแตกครับ อืม นี่ครับ แตกตัวนี้ แตกวงนอกวงในแตก ครับ แตก นะ เห็นไหม แตกแล้วครับผม เสียดายไหมครับผม เป็นจั่งใด เปลี่ยนแต่ฝาได้บ่ครับ เปลี่ยนฝาแพงอยู่เนาะ เสียดายครับ รอกมันๆครับผม รอกตัวนี้ ตีปลาจนนับลงแล้วครับผม เนี่ยสปูครับ สปูดีแล้วว่าเบี้ยว สปูก็เบี้ยวแล้วครับผม แกนยาว สปู สปู เอส วี ครับ หมดสภาพเลยครับ ขากระรุดหายนะครับผม นี่ ขาหนึ่งกระรุดหาย ตัวนี้รุด โอกตัวนี้รุดเหลือแต่แกนข้างใน ใส่สมบุกสมบันนะครับ ใส่มากอะ หลายปีครับ คุ้มค่า ซื้อแต่ก่อนโควิดครับผม ซื้อแต่ก่อนโควิดนะ ซื้อมา ราคาสองร้อยเจ็ดสิบสองเหรียญครับผม สองร้อยเจ็ดสิบสองเหรียญ ซื้อแต่ก่อนโควิดครับผม โอเคครับผม ผมมีอย่างไรไม่เฮ็ดเบิ่งรอกซื่อครับผม รอก หมดสภาพเลย เฮ็ดหยังบ่ได้ครับ จักเฮ็ดหยังเลย ทิ้งติครับ หา ตัวใหม่แล้วครับผม ซื้อมา เกือบห้าปีแล้วครับผม ห้าปีแล้วอะ ห้าปีแล้วล่ะ ซื้อก่อนโควิด ซื้อมาบ่ทันโดนกับโควิดครับผม โอเคครับผม แค่นี้แหละ <laughs> ผมมีอย่างไรครับผม โอเคครับผม บ่ได้ไปตกปลากับมา เบิ่งเอารอกมาให้เบิ่งครับ รอกแตกก็เลยบ่ได้ไปตกปลาครับผม ก็เลยใส่ ตัว อ่า ไพโอเนียไปครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ